ในที่ปางสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เอาเข้าเรื่องเลยจ้ะมีคนมาจีบหรือยังคะ อยาก
คือมันมีคนจีบแต่ว่ามัน <laughs> อธิบายไงดี คือตอนนี้หนูก็เริ่มคิดแล้วว่า เป็นเพราะว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจหรือว่าจริงๆแล้วคือ ก็มีความสุขในแบบที่เป็นอยู่ หนูก็เริ่มสับสนเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ได้มีความรู้สึกแบบ ไม่อยากมีความรักหรืออะไรนะคะคืออยากมีความรักเสมอเพียงแต่ว่าตอนนี้มันไม่มันไม่มีความรู้สึกแบบ ขนาดคนมาแบบชวนคุยชวนไปนู่นนี่คือคุยได้แต่ว่าถ้าแบบเมื่อไหร่ที่ถูกชวนไปชวนไปออกเดทหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะจะยังแบบยังไม่อยากไปอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว
เออก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะเราก็มีความสุขกับตรงนี้แต่ว่าก็อยากมีแฟนไหมก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคนที่เข้ามาเขายังไม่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 ตรงใจเรา
เออ หนูก็เลยคิดว่าหรือว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะว่าแบบยังไม่มีใครที่แบบเออคลิกกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่า
ไม่ได้บอกใครเลยค่ะไม่ได้พูดถึงใครเลยนะคะ
แต่ว่าอันนี้อันนี้เรียกว่าเป็นการกลัวการเดทในช่วงนี้
ไม่ไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าด้วยความที่เรายุ่งด้วยพอเรายุ่งเสร็จอะเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเวลาที่เราเหลืออันน้อยนิดอะเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บเออเราอยากเก็บให้ตัวเองก่อนอะไรอย่างงี้ด้วยจริงๆถ้าเกิดว่าว่างขึ้นหรือว่าแบบเจอคนที่เราแบบคลิกกันมากขึ้นก็อาจจะแบบมีโอกาสมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ถอยไปเยอะไหมคะหนุ่มๆถอยไปเยอะไหม
ไม่จริงๆทุกคนที่เข้ามาคือคุยกันเป็นเพื่อนกันหมดเลยค่ะ
มีหายหน้าหายตาไม่ขอไปเดทก็ไม่ไปไปทันก็เออ
ต้องอดทนค่ะ
คนที่จะทำให้ปางแบบกระตือรือร้นที่อยากจะแต่งตัวออกไปเดทได้จะต้องเป็นคนยังไง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะอาจจะต้องเป็นคนที่แบบ จริงๆเรา <laughs> ชอบคนที่แบบ ชอบคนที่เขาไม่แบบว่าชอบเราแต่เขาไม่ได้แสดงออกอ่ะมันรู้สึกว่า
มันดูท้าทายเหรอ
เราจะรู้ได้ไงอะเราจะรู้ได้ไงว่าเขาชอบ
มันรู้สึกว่าตัวตัวมันรู้สึกว่าเราเป็นธรรมชาติดี อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเราไม่ได้รู้สึกกดดันว่าเขาจะแบบเข้ามาจีบอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าแบบเออดีกว่า
เป็นธรรมชาติกว่า
เออต้องมาแนวเพื่อน
ใช่หนูตอนนี้เลยรู้สึกว่าตัวเองแบบแอบโรคจิตนิดๆชอบคนแบบนั้น <laughs> ชอบคนที่แบบว่าดูไม่ได้มาจีบอะไรอย่างเงี้ย
จีบจีบแบบไม่จีบเงี้ยเหรอ
เออใช่ค่ะ
มาแบบเพื่อนแบบเพื่อน
เอออยากได้ความสบายสบายกัน
เออเรารู้สึกว่าเราเราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างอย่างล่าสุดก็โอ้ที่เราไป happy birthday เขา
Happy Birthday โอบจริงๆก็เพิ่งผ่านวันเกิดเขามาค่ะก
แต่คนก็
็
คนก็ยังจับจิ้นอยู่ว่าเออมีโอกาสไหม
เออ เหมือนเหมือนเดิมค่ะก็คุยกันเรื่อยๆหมายถึงว่า เหมือนเดิมคือก็คุยกันในฐานะแบบคนรู้จักคนหนึ่งเฉยๆก็คุยกันว่าอัปเดตชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริง
คนนี้เขาเข้าข่ายจีบแบบไม่จีบ
ๆเขาไม่ได้จีบ
อ่ะนี่ไงเราไม่รู้หรือเปล่า
ก็เราบอกว่าเราชอบแบบคนไม่รู้ไง
ไม่น่าพูดเลยนะ ไม่รู้ค่ะไม่ได้จีบค่ะแต่เขาไม่ได้จีบอันนี้ตอบได้ว่าไม่ได้จีบ
แต่เรียกว่าถ้าเป็นแฟนจิ้นก็คือแล้วแต่ข่าว
แล้วแต่แฟนๆเลยค่ะจริงๆเวลาเรามีโอกาสได้เห็นแบบคนจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีแบบเข้าไปดูคลิปเขาก็ตัดกันเขาก็เออน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือแบบบางทีนิดเดียวอะเขามโนกันไกลละ
<laughs> ใช่ค่ะ
เอาแล้วแบบนี้มันจะมีความเป็นไปได้ไหมเพราะว่าเราก็โสดนั่นก็โสดอะไรอย่างนี้
คือมันเหมือนกลายเป็นว่าพอคนมาจิ้นมันก็เลยเหมือนเราก็ได้คุยกันมากขึ้นหมายถึงว่าก็คุยเรื่องข่าวคุยเรื่องอะไรตลกขำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบอัปเดตเรื่องแบบผลงานเรื่องอะไรคุยกันปรึกษากันมากกว่าค่ะ
เขามีถามไหมว่ามีคนมาจีบเราไหม
ไม่มีโอ้ไม่ถามไม่ถามไม่ถามค่ะ
เขามีชวนไปเดทไหมคะ ตอนนี้ชวนไหมคะ
ชวนไปกินข้าวไปทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่ไม่พูดแล้ว
เขินแสดงว่า
ไม่พูด
ไม่พูดไม่พูด
ไม่ตอบไม่ตอบแปลว่า
แปลว่าไม่จีบ
พอแล้วพอแล้ว
เรียกว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่อยากมีความสุขกับตัวเองก่อน
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบหมายถึงว่าแบบเออพูดคุยได้มีความสุขกับชีวิตไม่ได้แบบฉันจะไม่มีความรักหรืออะไรเงี้ยไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่นอนค่ะแต่ว่าแบบ แบบเออก็อยากแบบ <laughs> อยากแบบพูดคุยอยากทำความรู้จักกับคนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
คือใครมาจีบต้องอดทนก่อนตอนเนี้ย
ใช่ค่ะจะจีบหนูต้องอดทนค่ะ
ปางกลัวไหมว่าแบบผู้ชายบางคนเขาจะมองเราแบบ มันสวยแบบเกินเอื้อมแบบว่าสวยแต่แบบไม่กล้าเข้าไป
เนี่ยก็พยายามทำตัวตลกอยู่เนี่ยค่ะ
บางคนแบบเฮ้ยเออสวยไปแบบฉันไม่จีบละ
สวยด้วยตลกด้วยค่ะเออ
เออ
จีบได้ด้วย
จีบได้ค่ะ
จีบได้ครบเครื่อง
<laughs>
แต่ชวนออกไป
สวยด้วยตลกด้วยจีบได้แต่ชวนออกเดทอาจจะยังไม่ไปค่ะ
แล้วต้องอดทนด้วย
ต้องอดทนค่ะ
โอ้โหเหนื่อยละ
สรุปไม่มีใครจีบแล้วหลังจากนี้